วัสดีจ้า มื้อนี้ยายโสพามาหยังจ้ะพี่น้อง อันนี้จักรยานเพิ่นเด้อจ้ะ บ่แม่นจักรยานยายโส <laughs> เพราะว่ายายโสขี่จักรยานบ่เป็นจ้า มาหยังวะนี่ มาตกเบ็ดพี่น้อง พี่ลาวชวนพามาตกเบ็ดก็เลยมานำเพิ่นจ้า เบิ่งบรรยากาศหม่องตกเบ็ดเพิ่นพี่น้อง อันนี้เป็นท่าเรือเด้อจ้า ทางนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือหาปลา ท่าเรืออันนี้เพิ่นล่ะจ้า หม่องนี้เพิ่นให้ตกฟรีจ้ะ ตกเบ็ดฟรีเนาะ ขี้ไก่เดือนนี่เพิ่นก็ไปซื้อเอาอยู่ในเมืองพุ้นเด้พี่น้อง เพื่อเขาเจ้ามาตกเบ็ดนั่น ขี้ไก่เดือนก็มีขายเด้อจ้า อยู่สวีเดนเนาะ นั่นนั่นนั่นเพิ่นมาตก อันนี้ก็คนไทย พี่คนไทยเพิ่นเด้อจ้า
อู้ โรงแรม
กำลังเสียบ
สแกนดิกสาขาในเมืองอะ น้องเขาบอกว่า
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดี
หัวหน้าใหญ่เลย ลงมาละ
ได้ไหมพี่ ได้ไหมปลา
ได้หน่อยเดียว
อ๋อ
ไม่ค่อยกินเลย
เออ เออ พี่มานานแล้วเหรอ มันเป็นปลาอะไรพี่
ตรงนู้นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ที่ยายแต้วอยู่อะ
ไหนตัวปลามันเป็นตัวยังไงอ่ะ
อันนี้มีแต่ตัวเล็ก ไม่ค่อยใหญ่หรอก
เออ ตัวเล็กกันแหละมันอร่อย อุ้ย ปลาดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่พุ่นนะ อุ้ย บรรยากาศเนาะพี่เนาะ อุ้ย อันนี้ใช่ไหมนะ
นี่ไงราศี
โอ้ย นี่ก็ตก ว้าว หมานแท้นั่นแหม มาเจอ โอ้ย โชคดีเลยจ้า เอ้ย มีแต่คนบ้านเฮามาตกเบ็ดตัวนี้ อุ้ย ปลา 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 พี่น้อง เห็นไหมน่ะ เห็นไหม นั่นตัว นั่นตัว ได้หลายบ่จ้า หมานบ่จ้า
เขาแล้วแรงละ
โอ้ย จ้า อุ้ย พุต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 ุ พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปาย เบิ่งดูพุ่นน่ะ ปลาฝรั่ง เออ นั่นติ โอ้ ไปเบิ่งอ่ะ ยายแต้วจ้ะ ไปเบิ่งอ่ะ พี่ละพามาเบิ่งกะมาเบิ่งปลาซื่อๆ จ้ะ มาเบิ่งตก อันนี้เฮามาตกฟรีแม่นบ่จ้า บ่ได้ซื้อบัตรเสียเงินอิหยัง
เขาเสียเงินหม่องตกปลาไซมอนพู้น
ติ พี่มาอยู่ในเมืองนี่บ่จ้า คือบ่เคยเห็นเทื่อ
อยู่แซ่ตาพุ่นล่ะ
บ่
ใกล้ยายไทยพุ่นล่ะ
แสดงว่าคนนั้น คนไทยหลายเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยบ่เห็นกันเนาะ
อยู่ในเมืองนี่คือกันบ่
จ้า อยู่ในเมือง พี่มาอยู่โดนแล้วบ่จ้า อยู่สวีเดนนี่
ได้ 10
อุ้ย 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 เอา ตกเอา ตกเอา พี่น้อง ตกเอา ตกเอาจ้า ป๊าด ตัวปลาจังไหนมากินเบ็ดดีแท้ฮะเนี่ย พูดนะ
หลุดหลายโตแล้วเด้
หลุด ทั้งหลุดแม่นบ่นี่ นั่นติ มาเลย มานั่งไกล
ตัวนี้กินเลิก
อันนี้เฮาไปเฮ็ดอี เอาไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดปลาแดกบ่จ้า
อันว่าอยากได้ไปเฮ็ดปลาแดก
เออ
บางคนเขาก็ไปอันตัดหัวตัดหยังเขาก็แผ่ตากแห้งแดดเดียวไว้
เออ แล้วเว้าคือคนนั่นอีหยังศรีสะเกษ แม่นจ้ะ ไทยบ่จ้าปีนี้
ปีนี้บ่ได้กลับ
แต่เฮาบ่มีหยังฟ้าวฟั่ง เฮาก็อยู่ไปเรื่อยๆ จังซี้แหล้วเนาะพี่เนาะ ไปต่อกันพี่น้อง สรุปแล้วเห็นคนไทยสองคนแล้วพี่น้อง เพิ่นตกปลาตกหยังเนาะ ปีนั้นพวกยายโสมางุมหอยอยู่จ้า โอ้ย งามสุดแสงหูแสงตาเลย อากาศเย็นดีดีพี่น้อง ป๊าด ไปไกลปานนั้นติพี่ เป็นตะลงแท้ฮะเนี่ย โอ้ย ย่างไปพี่น้อง คนไทยพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสก็หาอยากหากินไปเนาะจ้ะ พู้นน่ะ เสื้อแดงแฮ่นๆ อยู่พู้นน่ะ เป็นจังใดเนาะ หมานคือเก็บเห็ดบ่จ้า เออ คนสิหมานมาตกเบ็ดกะหมานเนาะ นั่นตัวน่ะ คนมันสิหมานเฮ็ดจังใดก็ได้หมานเนาะ เออ แน่ละนี่เด้อ บัดนี้ซีดเบ็ดขึ้นมา เบ็ดสิห้อยคอหอยเด้อบาดนี้ ใส่ทางไหนทางซีดขึ้นน่ะ ซีดขึ้นทางไหนบอกเด้อ
เดี๋ยวให้มันซิดพุ่นไปซิดง่ายๆ ตรงพุ่น
เออ
เดี๋ยวไปตรงนี้มันสิลุกยากเลยสิถอย
ใส่ปลาดิพี่ นี่บ่
พุ่น พุ่น
โอ้บ่
พุ่น นี่แหละ พุ่น โอ้
ใส่ปลาน่ะ
นี่ได้คุหนึ่งแล้ว แล้วอันนั้นคุสำรอง
ติ ปลาเถอะ ไฮไฮ ปลา อันนี้เอามาอันนั้นไว้ วาย ปลาจังไหน ปลาสวีเดนพี่น้อง มื้อวานนี่คือได้ยินข่าวว่าตกขาย พี่ ตี้พี่ขายอยู่พุ่นบ่นี่ โอ้ จ้า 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 เดี๋ยวได้ซื้อปลานำเพิ่นไปกินพี่น้อง ปลาขาวโล 50 นั่นตี้ มาซื้อกับหม่องเลยแม่นบ่นี่ เออ เออ โอเค โอเค เออ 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 อุ้ย ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นเอาใส่ถุงดีๆ ผู้มานั่งเฝ้า นั่นน่ะ ดี พุ่นน่ะ แน่ หลุดแล้ว โอ้ย ย่องบ่ได้
กำลังถือโทรศัพท์
โอ้ย
ไปแล้ว เก็บเอาก่อน
เก็บ เอ้า เก็บได้อยู่ซั่นบ่
มันตลกอยู่นี่
เอา มันบ่หนีติ เอา งุมเอาเสย ปื๊ดโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิคะโชว์หน่อยสิคะ อี
ปลา
ปลาสวีเดนนะคะ
ปลาหลุด
เออขายมือว่านนี่ได้จักร้อยพี่
โอ้ยเมื่อวานนี้เขาสั่ง4 โล
โอ้ย
สั่ง 4 โล
โล ได้200กว่า
อืม
หวยมันก็ดีได้อล่ะ
บ่เบนอันอยู่ในตู้เย็นอันที่เขาสั่งเอาแต่แค่นั้นที่มันหลายกว่านั้นอีก
เออ เออ มันมีอยู่นั่นปะ
เออ
เดี๋ยวมื้อนี้น้องเอา2 โลเด้อปลาขาวเด้อ
จ้า
นี่
ไปก่อนเด้อ
เออ เอาปลาขาว2 โลจ้ะพี่น้อง
เอาโลดตัวใหญ่
เออเสียไปเผาเผากินกับแก้วสมแหม่
ๆแมนแมน
เออ
ตำน้ำ
เอามาซื้อกับหม่องสิปลาขายยังสั่นตัวคันบ่คานหาอยากหากินเนาะ
โอ้ย คนอยู่พี่ขยันว่าพี่อึดดอก
เออ มันบ่อึด
อยู่พี่มันบ่อึดเด้อ
เอาถ้ายังไปวิวป่าที่นี่กัน <laughs> หงายหลังเด้อ <laughs> เอาดีๆ
เดี๋ยวจะโชว์ตัวใหญ่ก่อน
เดี๋ยวจะโชว์ตัวใหญ่สั่นว่าหั่นนะ
โชว์ตัวใหญ่ก่อนนะจ๊ะ
อุ้ย อันนี้คู่หนึงได้อพี่น้องนะคู่หนึงเออนี่ล่ะน้องเอาปลาขาวรุ่นนี้ได้อพี่นี่
นี่รุ่นน้อยแซ่บ
เออรุ่นน้อยนี่แซ่บนี่น้องเอา2 โลเด้อจ้า
เคยช่วยจะฟังเขารุ่นน้อยอยู่เลย
นี่สิซื้อปลาน้ำเพิ่นไปปิ้งเลี้ยงพี่น้องเอ้ย2 โลเด้อพี่เด้อปลาขาวนี่ นี่แล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
อันนี้บ่แม่นปลาหมดเด้
ปลาหยังปลาขาว
ปลาขาวบ้านเฮา
เออ นี่ล่ะ นี่ทุกปีวะพี่
แม่น
อืม
ตะกี้อยู่มุมพุ่น
แล้วตกไปขายพี่น้องหมู่บ้านแล้วก็ไปขาย หาอยู่หากิน
อันนั้นพุ่น
แบบว่าบ้านเขาไปกินบ้านเขาก็กินจังซี่นะพี่น้อง
พวกบ้านหมู่เฮาในมักหลายเนื้อหมูบ่กินดอกสิกินปลา
บ่แล้วเนื้อหมูเนื้อไก่ยังได้สิไปเลี้ยวเบิ่งเนาะเออ กินปลาพุ่นแล้วเนาะ
ฝรั่งเมืองนี้เพิ่นบ่กินปลานี่ดอก แต่มีแต่คนไทยนี่ล่ะ
เออ
คนไทยน่ะมักหลาย
เออ
แดดเดียว
พุ่นน่ะ
กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแซ่บๆเดี๋ยวมื้อแลงยายโสก็สิไปปิ้งกับท่าเกียกิน บาดอันนั้นอันเกือบมาตกปลาบ่นี่จ๊ะบาดรองเท้ามาตกปลานะคะนี่
มันใส่ไอ้นี่ไงมันร้อนเนาะ
เออโพดโพบักโม่บักแตงใส่เกือบคุณนายมาตกปลาโอ้ยปื๊ดพี่น้องนี่งามเฮียงเด้อปลาตกขึ้นมาไหมพี่ถังหนึ่งพี่น้องถังหนึ่งได้สองถังเลยมื้อนี้สิบ่ได้เป็น10 โลพุ่นติมื้อนี้เออพุ่นนะเออตอนแห้งเย็นยังกินดีแม่นบ่ย่าแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว ตัวนี้แห้งใหญ่ก็ปลาตัวนี้แห้งใหญ่ปัดนี่โบเล่บ่นี่
โบเล่
ปลาสวีเด
ปลาสวีเดนโบเล่อันบ้านเฮาก็เอิ้นปลาหยังวะ
น อืมบอกเลยบอกมื้อนี้
โอ้ยเมื่อวานเขาบ่ให้หาบตัว
โอ้ยหาปลาออกไปเลยว่าติพุ่นทางฝรั่งทางพุ่นเขาเจ้าตกอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะปลาตัว
ขี่เรือไปตกกลาง
ขี่เรือไปตกกลางทะเลเลยพุ่นน่ะ โพดโพบักโม่บักแตงเป็นตามันแต่ตกปลากันเลยเนาะ จ้าคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พามาตกปลาได้อจ้ะเด้อแล้วก็สิซื้อปลาไปกินแลงจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อจ้ะขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจยายโสทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every